สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมผมเนนะฮะก็มีคนถามผมเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับว่าอาวุธระยะประชิดอันใหม่ที่เป็นกระบองสองท่อนเนี่ยปลดล็อกยังไงนะครับผมก็วิธีปลดล็อกนั้นง่ายมากนะครับผมง่ายมากเลยนะครับผมดังนี้นะฮะอย่างแรกเลยนะครับมาหน้านี้ก่อนแล้วกด loadout นะครับผมหลังจากที่กด loadout เนี่ยให้กดตรงอาวุธรองนะครับคราวนี้หลังจากที่กดอาวุธรองแล้วใช่ไหมตรงอาวุธระยะประชิดเนี่ยนี่นะครับมันจะมีกระบองสองท่อนอยู่นะครับผมคราวนี้มันจะมีเขียนไว้ด้วยนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับผมถึงจะปลดล็อกได้นะครับซึ่งมันก็เขียนว่าสังหารห้าสิบคนด้วยอาวุธระยะประชิดวงเล็บ melee นะครับผมเพื่อปลดล็อกนั่นเองนะครับผมก็ท่านผู้ชมก็ใช้อาวุธระยะประชิดนะครับผมซึ่งผมในอันนี้เป็น ไอ ดี รองนะครับผม ไอ ดี หลักผมมีแล้วเนี่ยก็อันนี้ก็จะเป็นอาวุธทั้งหมดที่ผมมีนะผมท่านผู้ชมก็เพียงแค่เอาอาวุธระยะประชิดพวกนี้นะผมไปฆ่าศัตรูครบห้าสิบคนก็จะปลดล็อกในทันทีนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะไปทดลองให้ดูนะครับว่าได้จริงๆหรือเปล่านะครับผมไปดูกันเลยฮะหนึ่งสองสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเออเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อ่ะยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อ่ะเออเออ อ่ะยี่สิบเจ็ดหมายี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบ โอ้ no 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 สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สองสี่สาม สี่อ่ะ สี่สี่ สี่ห้า อ่ะสี่หก ไม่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 สี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้า จบสวยๆก็ไม่ได้เอ้ยห้าสิบ ห้าเอ็ดแถมไปสักตัวหนึ่งนี่แน่โอเคครับผมก็เล่นจบแล้วนะฮะมาดูดีกว่านะครับว่าปลดล็อกแล้วจริงๆหรือเปล่านะครับผมมาดูกันนะนี่นะครับผมอาวุธระยะประชิดอันเก่าทั้งหมดเลยนะครับมันปลดล็อกหมดเลยนะครับนี่ตั้งแต่นวมนะครับผมคาตานะทุกอย่างหมดเลยนะครับเนี่ยปลดหมดเลยนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นการทดสอบไปดูแล้วเนาะว่ามันปลดล็อกได้จริงๆนะผมเพียงแค่เอาอาวุธระยะประชิดไปฆ่าศัตรูห้าสิบคนเพียงแค่เท่านั้นเองนะครับผมก็ถ้าสมมติใครยังไม่ได้ก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจบลงไปที่เท่านี้นะฮะก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะคลิปนี้ไม่เป็นอะไรจริงๆแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับ Adios นะบุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬ鬼と目を伏せた。